สวัสดี เอฟ ซี ของอู่ช่างดอนเซอร์วิสปากช่องทุกๆท่านนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง ปัญหาของเชฟโซนิคครับ ลองดูนี่เป็น เอฟ ซี มาจากกรุงเทพนะครับ นี่ก็เกียร์ของตัวโซนิค โซนิคหรือว่าเชฟคูด แทปติว่ามันก็เป็นเกียร์ตัวเดียวกันแต่ผิดที่เบอร์อย่าง อย่างตัว ตัวนี้เราถอดมา เกียร์ไม่เปลี่ยนอย่างเดียวครับอย่างอื่นยังไม่ให้มันเสียแต่ว่าเราทำออกมาเสร็จเนี่ยหรือออกมาเราต้องทำการแก้ไข เพราะว่า เอฟ ซี ต้องการแก้ไขเพื่อที่จะไม่ให้มันมาเสียอีกในการ ใช้งานจะได้ไม่ต้องวุ่นวายอีกทีนะครับแล้ว เรามีดราม่าตามมาจากเรื่องจากคลิปที่แล้วเรื่องที่การ ทำถามว่า flushing flushing เกียร์ อ่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนี่ยคือตัวเราเราจะต้องดู อ่ามันผมไม่ได้บอกว่าการ flushing ไม่ดีนะครับดีเหมือนกัน แต่เราต้องดูที่อาการของตัวเกียร์ด้วย เกียร์เราใช้มากี่กิโลอาการเป็นยังไงอาการเสีย อาการวืดอาการกระตุก ถ้าภายในเกียร์พวกแผ่นพลาสติกมันหลุดออกมาแล้วถ้ามันติดแล้วเนี่ย มันละลายออกมาติดกับพวกกองไม่มีทาง flushing หาย อ่า ในเมื่อมัน flushing แล้วไม่หายเนี่ยจะเราจะเสียเงินสองต่อ อ่าจาก flushing เสร็จ ก็ต้องมาเสียค่า overhaul เกียร์อีก นะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตัวนี้มันเหมือนกันไหมเหมือนทุกอย่างในตัวเกียร์นะ อ่ะเราจะให้ดูว่าข้างในข้างในเนี่ยส่วนมากไม่เสียแต่มันเสียระบบในอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะต้องแก้ไข แต่เราจะต้องแก้ไขในชุด ภายใน ที่เราป้องกันไม่ให้มันเสียอีกอย่างพวกแผ่นพลาสติกแผ่น สปริงของหม้อคลัตช์ สปริงแบนหม้อคลัตช์เนี่ยตรงนี้เราต้องทำทำให้หมดทุกตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในว่าจะสวยหรือไม่สวยนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวสัญญาณ input นี้ก็มีชอบมีปัญหา มันไม่มี output output ข้างใน จะเริ่มมี จะจะเริ่มมี มีเศษเหล็กเข้ามาติดแล้วครับ ตัวนี้แผ่นพลาสติกยังสวย นี่ก็ยังสวย อ่าไม่เสียแต่ตัวนี้ข้างในมันไม่เสียอะไร อ่าเสียในระบบไฟนะครับต้องแก้ไขที่ อ่าระบบเซ็นเซอร์ ที่เกียร์ไม่เปลี่ยนแต่ ทุกอย่างก็ต้องมาแก้ไขตัวนี้ เพื่อไม่ให้มันเสียอยู่แต่จะทำยังไงนั้นเรา <coughs> จะบอกในคลิปต่อไปนะครับแต่คลิปนี้เราจะแค่ว่าตัวนี้เราถอดออกมาไม่มีอะไรเสียแต่เราจะทำการแก้ไขแล้วก็ เปลี่ยนแปลงพวกเซ็นเซอร์ Input Output ที่มันมีปัญหาครับ